ด้านของ MEA ค่ะ ชวนผู้ใช้ไฟฟ้าเนี่ยร่วมกันรักโลกใบนี้นะคะ เปลี่ยนบิลกระดาษค่ะเป็น e-bill เพื่อใช้ชีวิตให้ smart ให้มันง่ายขึ้นนะคะ พร้อมกับสมัคร MEA Point ค่ะ พ่วงรับบิลค่าไฟออนไลน์นะคะ แล้วก็เราจะได้รับเนี่ยสิทธิพิเศษมากมายเลยทีเดียว เป็นยังไงติดตามกันเลยค่ะ
การไฟฟ้านครหลวงหรือ MEA เดินหน้ายกระดับคุณภาพงานบริการสู่ยุคดิจิทัลอย่างต่อเนื่อง เชิญชวนผู้ใช้ไฟฟ้าเปลี่ยนบิลกระดาษเป็น e-bill เพื่อเปลี่ยนชีวิตที่ยุ่งยากให้กลายเป็นเรื่องง่าย ไม่ต้องกังวลกับการตามหาบิลค่าไฟ อีกทั้งยังร่วมรักโลกลดการใช้กระดาษ ทั้งนี้ผู้ใช้ไฟฟ้าเปลี่ยนบิลกระดาษเป็น e-bill ได้ง่ายๆ เพียง สี่ ขั้นตอนคือ ขั้นตอนที่ หนึ่ง เข้าเว็บไซต์ e bill dot m e a dot o r dot t h slash registration slash คลิกสมัครและกรอกข้อมูลให้ถูกต้องครบถ้วน ขั้นตอนที่ สอง ใส่หมายเลข โอ ที พี ที่ได้รับทางโทรศัพท์ ขั้นตอนที่ สาม ระบบจะบันทึกข้อมูลการลงทะเบียน และส่งอีเมลเพื่อยืนยันข้อมูล และขั้นตอนสุดท้าย คลิกลิงก์ที่ได้รับทางอีเมล เพื่อยืนยันการลงทะเบียนให้เสร็จสมบูรณ์ พร้อมกันนี้ MEA เชิญชวนผู้ใช้ไฟสมัคร MEA Point พ่วงรับบิลค่าไฟออนไลน์ โดยต่อที่ หนึ่ง รับฟรี ห้าร้อย Point เมื่อสมัครเข้าร่วมกิจกรรม MEA Point และต่อที่ สอง รับฟรีอีก ห้าร้อย Point เมื่อสมัคร MEA e-Bill โดยสมัครทางเว็บไซต์ e service dot m e a dot o r dot t h slash m e c คลิก MEA Point กรอกข้อมูลเพื่อลงทะเบียน รอรับอีเมลและ เอส เอ็ม เอส เพื่อยืนยันการลงทะเบียน จากนั้นลงทะเบียนสะสมคะแนน พร้อมแนบรูปถ่ายบัตรประชาชน หรือพาสปอร์ต สุดท้ายกรอกหมายเลขเครื่องวัดไฟฟ้า และบัญชีแสดงสัญญา ทั้งนี้ผู้ใช้ไฟฟ้าสมัครได้แล้ววันนี้ เพื่อรับสิทธิพิเศษมากมาย ซึ่งงานนี้มีแต่ได้เมื่อสมัคร MEA Point นอกจากนี้ผู้ใช้ไฟฟ้ามีข้อสงสัยสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ และศูนย์บริการข้อมูลผู้ใช้ไฟฟ้าการไฟฟ้านครหลวง MEA Call Center โทร หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง